สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำสักหลาดติดขาเก้าอี้นะคะ สักหลาดคืออะไร สักหลาดก็คือ แผ่นรองพื้นเก้าอี้อะค่ะรองขาเก้าอี้นะคะ เนี่ยตัวเนี้ยเก้าอี้เราจะเป็นขนาดเท่ากันกับ ประมาณเท่าเหรียญ5นะคะ เราก็จะเอาเหรียญ5มาทาบอย่างนี้ เราก็จะเอาเหรียญ5มาทาบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัด ตามแบบเนี้ย ตัดตามรูปนะคะ เนี่ยก็จะได้เป็นลูกกลมๆแบบนี้ ก็จะเอาไว้ติดที่ขาเก้าอี้ กันลื่นนะคะ เดี๋ยวให้ไปชมเก้าอี้ของเรา เนี่ยค่ะ เก้าอี้ของเรา แบบนี้นะคะ เนี่ยจะติดตรงขา เก้าอี้ ติดตรงขาเก้าอี้แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เอากาวติดนะคะ